อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการคติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา บทความจากเพจเฟซบุ๊กคุณพศิน อินทรวงค์ เรื่อง ยิ่งเกลียดอะไร ยิ่งเข้าใกล้สิ่งนั้น เมื่อเกลียดใคร ความสุขของเราก็ถูกคนคนนั้นขโมยไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจมาก เหมือนเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด เปิดประตูบ้านให้เขาเข้ามาทำร้ายเราถึงที่ ว่ากันว่าขณะที่เราอาฆาตแค้น นรกก็ได้เดินทางเข้ามา ทำให้เกิดความรุ่มร้อนใจ อันเนื่องมาจากความคิดที่จดจ่ออยู่กับใบหน้าของใครบางคน ยิ่งเกลียดอะไรก็ยิ่งเข้าใกล้สิ่งนั้น มีอาการเหมือนคนที่กำอะไรไว้ตลอดเวลา เหมือนคนที่พูดว่าอยากให้แผลหายไวๆ แต่ก็อดเอามือไปแกะเกาไม่ได้ ความจริงเพียงอยู่เฉยๆ ไม่ช้าแผลก็แห้ง ตกสะเก็ดและหายดี เพราะเวลาจะช่วยให้อาการต่างๆทุเลาลง แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือการให้อภัย เมื่อมีการอภัยเกิดขึ้น จิตใจของผู้ให้ย่อมเบาสบาย จนกระทั่งก้าวเข้าสู่ความสุขสงบได้ในที่สุด การให้อภัยจึงเป็นการทำเพื่อตนเองทางตรง และส่งผลต่อผู้อื่นทางอ้อม ส่วนการผูกใจพยาบาท เป็นการทำลายผู้อื่นทางอ้อม แต่ทำร้ายตนเองทางตรง เพราะยิ่งให้ความสำคัญกับสิ่งใด สิ่งนั้นก็ยิ่งมีอิทธิพลกับเรามากขึ้นเท่านั้น กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์